เพื่อนสังเกตดูดีๆนะครับว่ารถมันสั่นยังไงนะครับ มันสั่นแล้วมันสะดุดนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของน้ำมันเชื้อเพลิงออกที่ปลายท่อไอเสียด้วยนะครับ มันสิ้นเปลืองน้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันเหยียบไม่สนุกนะครับ มันขับไม่สนุกนะครับ รถมันไม่ลื่นนะฮะ มันมีการสะดุดของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวมามาดูตอนที่มันสะดุดนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการแก้ปัญหาของรถ NissanTeana J32 นะครับ รหัสเครื่อง mr ยี่สิบ de นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ อาการของเขาคือมีการสั่นสะดุดของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีกลิ่นของน้ำมันเชื้อเพลิงออก ที่ปลายท่อไอเสียด้วยนะครับ ซึ่งการสั่นสะดุดของ เครื่องยนต์เนี่ย มันเหมือนกับ มีปริมาณของเชื้อเพลิง ลงไปที่ ห้องเผาไหม้นะครับ แต่ว่าในส่วนของห้องเผาไหม้เนี่ย เมื่อ มีการ จุดระเบิดแล้วเนี่ย ถ้าเกิด ระบบของเครื่องยนต์หรือว่าระบบของการจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยสมบูรณ์เนี่ย เราจะไม่ค่อยได้กลิ่น น้ำมันเชื้อเพลิงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่ระบบของเชื้อเพลิงผิดปกติเนี่ย มันจะมีกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ออกไปที่ปลายท่อไอเสียนะครับ หรือว่าเวลาเรานั่งอยู่ใน ห้องโดยสาร หรือว่าห้องคนขับเนี่ย เราก็จะได้ได้กลิ่นของน้ำมันเชื้อเพลิง นั่นก็แปลว่าระบบในการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี่ยมีปัญหานะครับ ไม่ว่าเหตุผลใดไม่อาจจะเป็นหัวเทียนอาจจะบอดนะครับ ที่หัวเทียนบอดเนี่ยมันมีสาเหตุว่ามาจากอะไรนะครับ มาจากการจ่ายน้ำมันที่เยอะเกินไปนะครับ ในการจ่ายน้ำมันเนี่ยมันจะอ้างอิงไปที่กล่องของเครื่องควบคุมเครื่องยนต์นะครับ กล่องควบคุมเครื่องยนต์เนี่ยจะกำหนดระยะเวลานะเขาเรียกว่า millisec นะครับ millisec เนี่ยมันแบ่งย่อย ของวินาทีลงไปอีกนะครับ ซึ่งตาเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะตาเรามองมองไม่เห็นเลยอะครับ มันต้องใช้เครื่องอ่ามันต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการจับนะครับ millisec นะครับ ในการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้า มันจ่าย ยาวนาน คือ มันฉีดลงไปเนี่ยใช้เวลายาวยาวมากเกินไปเนี่ยนั่นก็แปลว่ามันก็จะมีอาการ ผมเรียกมันว่าน้ำมันท่วมนะฮะน้ำมันท่วมนะครับแต่น้ำมันท่วมของ รถรุ่นใหม่ไม่เหมือนคาร์บูเรเตอร์นะครับคาร์บูเรเตอร์น้ำมันท่วมเนี่ย มันแทบจะขับไม่ได้เลยนะแต่เนื่องจากหัวฉีดเนี่ย ในการ ท่วมของหัวฉีดเนี่ยมันยังขับได้แต่ว่ามันจะมีการสั่นสะดุด มากเลยนะครับรวมทั้ง การสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิงนี่คือสาเหตุหลักเลยนะครับเพราะว่าเติมน้ำมันไปเนี่ยวิ่งได้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็อาการสะดุดตามมานะครับถ้าเราไปเปลี่ยนหัวเทียนนะครับซึ่งหัวเทียนมันจะเป็นหัวเทียนมันจะเริ่มบอด ถ้าเราเปลี่ยนหัวเทียนมันก็จะเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับเพราะว่าต้นเหตุของมันมันไม่ได้ถูกแก้ไขมันไปถูกแก้ไข ไปที่ปลายเหตุก็คือหัวเทียนนะครับสิ่งที่ทำให้หัวเทียนบอดเนี่ยมีอยู่สองอย่างน้ำมันเชื้อเพลิงกับน้ำมันหล่อลื่นหรือว่าน้ำมันเครื่องนะครับแต่คันนี้ไม่มีกลิ่นของน้ำมันเครื่องแต่มีกลิ่นของน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามานะครับผม รถรุ่นใหม่จะสังเกตได้จะมีท่อไอดีพาดผ่าน ตัวของ ฝาครอบวาล์วนะครับซึ่งบนตัวของฝาครอบวาล์วเนี่ยจะมีคอยจุดระเบิด แล้วก็มีหัวเทียนนะครับ ในการเปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยมันไม่เหมือนรถรุ่นเก่าแล้วนะครับรถรุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น Nissan Teana หรือว่า Nissan March Almera นะครับในตระกูลของ Nissan เนี่ย ตัวท่อไอดีจะพาดผ่านของฝาครอบวาล์วนะครับฉะนั้นเวลาเราจะ service อะไรนะครับ เราจะต้องถอดท่อไอดีออกรวมทั้งพาดผ่านหัวฉีดด้วยนะฮะคันนี้มีปัญหาเรื่องหัวฉีดนะครับเพราะว่ามีกลิ่นของน้ำมันเชื้อเพลิงรุนแรงมากนะครับแล้วก็สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในการทำเนี่ยเราต้องถอดท่อไอดีออกนะครับแล้วก็ ถอด รางหัวฉีดนะครับตัวรางหัวฉีดเนี่ยมันจะยึด หัวฉีดไว้นะครับฉะนั้นเราต้องถอดออกมานะครับก่อนที่เราจะทำอะไรต่อไปเนี่ยเราต้องหากระดาษมาอุดไว้นะครับเดี๋ยวมันมีเศษ ของโลหะไม่ว่าจะเป็นเศษน็อตหรือว่าเศษอะไรเนี่ยมันจะล่วงเข้าไปใน ท่อไอดีข้างฝา ฝาสูบนะครับฉะนั้น ต้องระมัดระวังนะครับ หลังจากที่ถอดหัวฉีดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวหัวฉีดนะครับแล้วผมก็มีการเทสมีการอะไรเรียบร้อยนะซึ่งมันใช้ไม่ได้เลยนะมันมีการฉีดตลอดเวลาซึ่งมันต้องฉีดเป็นจังหวะนะเพื่อนๆอาจจะไปดูในการล้างหัวฉีดของผมเก่าๆได้นะครับผมก็ทำเอาไว้นะครับแต่แต่คันนี้เนี่ยผมจะทำเป็นสองตอนนะฮะตอน ตอนเปลี่ยน มีการล้างแล้วก็มีการเปลี่ยนอุปกรณ์บางอย่างนะครับเพื่อจะประกอบเข้าไปนะครับแล้วอีกตอนหนึ่งเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์เลยนะครับว่าทำไมมันถึงกินน้ำมันเชื้อเพลิงในเมื่อ มันถูกกำหนดโดยกล่อง อี ซี ยู ในการ จ่ายน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เหตุใดมันถึงกินนะครับเดี๋ยวมันจะมีคำตอบในคลิปที่สองเพราะว่าผม จะทำแยกเพื่อจะให้เห็นเลยว่าทำไมมันถึงกินน้ำมันนะครับแล้วทำไมมันถึงเหม็นน้ำมันแล้วทำ ในเมื่อในเมื่อมัน มันฉีดน้ำมันแล้วทำไมมันยังสะดุดอยู่นะครับเป็นเพราะอะไรถึงมันสะดุดนะครับ ผมจะทำอีกอีก อี พี หนึ่งนะครับก็คืออีกตอนหนึ่งแต่ว่าผมจะไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องกันนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยกดติดตามนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับข่าวสารจากผมนะครับ ให้มัน รู้ไปเลยนะครับว่าทำไมมันถึงกินน้ำมันเหตุใด แล้ว ดูยังไงถึงจะกินนะครับผมพยายามตีโจทย์ตรงนี้และ อธิบายแล้วก็ทำให้เป็นเห็นรูปร่างนะครับเหมือนกับที่ผมเอา ขวดน้ำไปวางบนฝาครอบเครื่องนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นการสั่น การสั่นของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้คือกำลังเทสอยู่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ อี พี หนึ่งนะครับ การล้างเราจะต้องเปลี่ยน ตัวไส้กรองที่อยู่ตรงตูด ตูดของ หัวฉีดด้วยนะครับตัวนี้ก็สำคัญมากนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับนี่ครับมันจะต้องฉีดเป็นจังหวะนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะเพื่อเพื่อเผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นผม เทส ตัวหัวฉีดนะครับแล้วก็มีการทำเครื่องเทสนะครับเครื่องเทสเป็นเวอร์ชันสองไปแล้วนะครับ กำลังทำให้มันดูเรียบร้อยให้มันไม่อนาจารมากเกินไปนะเพราะมันเปื่อยแล้วมันจะอันตรายนะเพราะว่ามันใช้ไฟไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะครับ การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของหัวฉีดเนี่ย เหมือนที่ผมอธิบายไว้นะครับมันถูกระมันถูกควบคุมโดยกล่องควบคุมเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในการจ่ายเนี่ย จะเรียกเป็น millisec นะครับ millisec นะครับ ในการจ่ายเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับถ้ามีการบกพร่องของการจ่ายนะครับ มันจะมีการ ทำความเสียหายเกิดขึ้นไม่ว่าจะในตัวของหัวเทียนในตัวของคอยนะครับรวมทั้ง ตัวของเครื่องยนต์นะครับถ้าถ้าเกิด จ่ายบางไปมันก็ไม่ดีนะครับจ่ายหนามากมันก็เปลืองนะครับจ่ายหนามาก ผมเคยเจอนะครับบางคันนะครับ หัวฉีดมันรั่วนะครับมันรั่วมันรั่วเข้าไปที่ห้องเผาไหม้นะครับ อพอ พอเราใช้งานเสร็จแล้วไปจอด ข้ามคืนนะครับรุ่งเช้ามาเนี่ยต้องสตาร์ทสามครั้งถึงสี่ครั้งนะ คือบิดสตาร์ทหนึ่งครั้งบิดสตาร์ทครั้งที่สองก็ไม่ติดบิดสตาร์ทครั้งที่สาม ก็ไม่ติดนะบิดสตาร์ทครั้งที่สี่ถึงจะติดพอติดแล้วเครื่องมันเดินไม่ค่อยดีนั่นก็แปลว่า ในห้องเผาไหม้เราเนี่ย มันมีเชื้อเพลิงมากกว่าอากาศนะครับ หัวฉีดเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ย มันจะมีการรั่วซึมเข้าไปที่ห้องเผาไหม้นะครับมันอาจจะกลายเป็นสองแก้วหรืออาจกลายเป็น สองแก้วครึ่งนะครับ แล้วอากาศที่เข้ามาอากาศมันเข้ามาเนี่ยมันเข้า เข้าโดยผ่าน ลิ้นปีกผีเสื้ออยู่แล้วนะครับมันถูกบังคับไปอยู่แล้วนะครับมันก็ ปริมาณของอากาศเนี่ยมันเท่าเดิมแต่ปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันสูงขึ้น นะครับมันก็จะทำให้การ จุดติดของเครื่องยนต์เนี่ยทำได้ยากลำบากนะครับเราอาจจะสตาร์ท สองถึงสาม ครั้งนะครับหรือสี่ครั้ง เครื่องยนต์ถึงจะติดนะครับนั่นก็คือ การรั่วของน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับเหมือนกับคันนี้คันนี้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้แก๊สด้วยนะครับเราใช้แก๊สนะครับ หลักการนี้เหมือนกันนะครับพอเราสตาร์ท น้ำมันนะครับตอนที่แก๊สยังไม่เข้านะครับ มันก็สตาร์ทยากเหมือนกันนะครับ ในทางกลับกันถ้าเกิด แก๊สรั่วหม้อต้มแก๊สรั่วนะครับก็ยิ่งสตาร์ทยากขึ้นไปอีกนั่นก็คือรถที่มีปัญหาในการสตาร์ทเนี่ย มันมี หลักๆเลยก็คือ น้ำมันเชื้อเพลิงมัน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 มากเกินไปนะในการสตาร์ทครั้งแรกนะครับ เนื่องจากการสตาร์ทครั้งแรกเนี่ย เครื่องยนต์มันเย็นเนี่ยมันจะย่องมันจะต้องมีการเบิ้ลน้ำมันเข้าไป เยอะกว่าผิดเยอะกว่าปกตินะครับพอเครื่องยนต์ร้อนเนี่ยมันก็จะลดปริมาณ การฉีดของ หัวฉีดนะระยะเวลาในการฉีดเนี่ยมันจะสั้นลงมากกว่านะครับเมื่อเครื่องยนต์ร้อนได้เต็ม ร้อนได้ ร้อนได้ตามอุณหภูมิที่ โรงงานกำหนด ที่เขียนเข้าไปในกล่อง อี ซี ยู นะครับ งงไหมครับ <laughs> ถ้างงก็ เขียนใต้คอมเมนต์มานะฮะผมก็จะอธิบายให้นะครับ อาจจะอธิบาย วกวนนิดหนึ่งนะครับผม หลังจากที่จัดการ ล้างแล้วก็ เปลี่ยนอุปกรณ์บางชิ้นนะครับที่อยู่ในหัวฉีดนะครับเราเปลี่ยนออกไปนะครับแล้วก็ใส่เข้าใส่ เข้าไปในตัวรางแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับเวลาใส่น็อตเข้าไปเนี่ยน็อตของนิสสันเนี่ยมันจะ เอ่อค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะครับฉะนั้นเวลาใส่ต้องใส่ให้มันตรงๆนะครับถ้าใส่ไม่ตรงเนี่ยมันใส่ยากมากเลยนะครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับตรวจเช็คดู ให้มันเรียบร้อยอีกทีนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องเพื่อจะดูว่า มันเดินเป็นยังไงบ้างนะครับ การเดินของเครื่องยนต์เนี่ย ตอนสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยมันจะเร่งรอบ ขึ้นมานะครับเพราะว่า เครื่องยนต์ยังไม่ร้อนนะครับมันต้องรักษาอุณหภูมิให้ให้คงที่ก่อนนะครับเครื่องยนต์ถึงจะนิ่งเสถียรนะครับฉะนั้นเราจะจะไปวัดกันตอนที่เครื่องยนต์มีอุณหภูมิที่ สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง ก่อนทำและหลังทำเป็นยังไงนะก่อนทำฟังเสียงเครื่องแล้วก็ดู ขวดน้ำนะว่ามันมีการสั่น กระเพื่อมขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่หลังทำด้วยนะครับ เกตดูนะครับ หลังทำเนี่ยเครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ กลิ่นเนี่ยผมยังทำเป็นสื่อให้เพื่อนๆเห็นไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้น <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำสื่อเป็นยังไงว่าให้ได้รับกลิ่นนะครับ ยังไงเพื่อนๆอยากจะดูให้ผมทำรีวิวเกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยอาการแบบไหนก็ทิ้งคำถามไว้นะครับ ถ้ารถที่มีปัญหา เข้ามาที่อู่แล้วผมจะรีบ จัดการทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ แล้วก็อาจจะอธิบายนะครับตามความรู้ที่ผมมีนะครับ อาจจะมั่วนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขอบคุณมากมายเลยนะในการกดติดตาม แล้วก็ขอบคุณมากมายในการ ให้คอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกับผมได้ใหม่นะครับ คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม